ไมค์หมดหนี้มหาโชค และแขกรับเชิญมหาโชคในวันนี้ก็คือ นักแสดงนายแบบชื่อดังระดับประเทศ คุณไนกี้นิธิดล ที่วันนี้ตัดสินใจข้ามขีดจำกัดความสามารถมาร้องเพลงให้มหาชนแฟนรายการทั่วทั้งประเทศได้ฟังกัน กับบทเพลงไม่ต้องมีคำบรรยาย
ปะปาดา ปะปาดา ปะปาดาฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า จะแต่งจะเติมถ้อยคำ สักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นวัน เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยิ่งอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรมันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
สุดยอด
ขอบพระคุณครับ
โอ้โหผมได้ประทับใจคุณจริงๆ
ครับ
โอ้ยร้องดี
ทำได้ทั้งร้องทำได้ทั้งการแสดงเลยนะไนกี้ไม่ธรรมดานะ
ก็ต้องพยายามครับเพราะว่าตอนเด็กๆเคยชอบร้องเพลงครับแหกปากประจำ
ชอบร้องเพลง แล้วมันกลัวเหรอมันกลัวเหรอมันนึกไง
เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่เหมาะในการเป็นนักร้องมั้งอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังมารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบชอบการแสดงมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
พ่อแม่ครอบครัวชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ต่อสู้นะกี่สิบปีกี่ปีถึงมาถึงวันนี้กี่ปี
ไม่ชอบเลย เกือบ
พิสูจน์เขาเนี่ยให้เขา
20 ปีครับ
20ปีพิสูจน์ให้เขาเห็น
พี่ลิง ครับเพราะตอนแรกคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนี่คือไม่เอาเลยครับไม่ว่าจะนักร้องหรือจะเป็นนักแสดงคือไม่ชอบ
ไม่เอาเลย
อยากจะให้ไปเป็นแบบไม่ค้าขายก็ไปรับราชการเพราะที่บ้านมีธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ไปทางนั้นทำไมอะไรเงี้ย
ไปเต้นกิ่งลำกิ่งว่าไม่ชอบ
ประมาณนี้
หรือออกจากบ้านของพวกไป สั่งนี้
ประมาณนี้ครับ
ปามังสั่งนี้
ประมาณนี้
เหมือนพูดเหมือน
แต่ว่าสำเนียง
ว่ะ
แค่อย่างนี้นะเหมือนอยู่เยาวราชเลยนะตอนเนี้ย
เออ
ป๋า
โอ้ย
โอ้ยไปป๋าไม่ฟังผมเลย
โอ้ยไม่ ไอ้นึกไม่เท่าไหร่แต่มันดังครอก มันคงไม่รู้อ่ะเราอายุ50ไงเวลามันดึงอ่ะ กระดูกเขาเรียกกระดูกเอ็นมันบางมากแล้ว สุดท้ายเราก็ทำได้จริง
สุดท้ายเราก็ทำได้แล้วก็ดูแลครอบครัวได้ด้วยเลยด้วยเงี้ยครับเขาก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
ทุกวันนี้คือไนท์ทำได้แล้ว
ครับ
ครับ
สุดยอดนะร้องขนาดนี้มาร้องได้แล้วนะ
ได้
เอ้าอยู่กับเรานะครับหนึ่งวันเชิญครับ
ได้ครับพี่ลิง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังเก็บรักนั้นอยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ
โหมันเป็นบุญหูของผมนะ
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆ
ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย
วันนี้เจอคู่แข่งที่แข็ง